สวัสดีครับ รีวิวก่อนขายไม่จกตาลูกค้าครับสำหรับเชือกสายพาน ที่เห็นอยู่ต่อหน้าท่านผู้ชมนี้มีหลายขนาด ความยาวแตกต่างกันไป วันนี้ผมจะมาแนะนำและก็อธิบาย เกี่ยวกับเชือกสายพานแต่ละชนิดแต่ละขนาดให้พี่น้องชาวว่าวได้รับชมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะมารีวิวเชือกสายพานชุด สองจุดสอง มิลครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเชือกสายพานชนิดแบบมีแกนเคลือบสวยมากคัดมากับมือทุกม้วนเน้นๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับเชือกสายพานชุดนี้น้ำหนักอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมหรือ หนึ่งจุดสอง กิโลกรัม หนึ่งกิโลสองขีดนะครับท่านผู้ชม ความยาวน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ เมตรถึงห้าร้อยนะครับโดยคร่าวๆเลยนะครับท่านผู้ชม สวยเคลือบแน่นนะครับเหมาะสำหรับว่าวขนาด สองเมตรห้าสิบเซนถึงสามเมตรหรือสองเมตรยี่สิบเซนถึงสามเมตรตัวนี้คือจะเหมาะสุดๆเลยนะครับท่านผู้ชม อ่ะสำหรับตัวนี้ หนึ่งจุดสอง โทษครับ สองจุดสอง มิลแบบมีแกนผ่านพ้นเป็นเป็นที่เรียบร้อยผมจะมาแนะนำ นี่ ไอตัวนี้ นี่ไอตัวนี้แบบไม่มีแกนนะครับแบบไม่มีแกนเชือกเน้นๆสวยๆแบบไม่มีแกนเลยนะครับ น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับท่านผู้ชม สวยๆเลยนะครับย้ำนะครับเชือกสายพานเบอร์ สองจุดสอง มิลมีข้อต่อทุกม้วนนะครับผมใช้ทุกๆวันนี้ก็มีข้อต่อเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ครับเราก็ต่อให้ดีๆนะครับต่อข้อต่อให้ดีๆก่อนปล่อยว่าวนะครับเพื่อไม่ให้การขาดชำรุดนะครับผมนี่ครับรีวิวเชือกชุดนี้โอ้โหดีมากเลยนะครับมีขนาดจำกัดนะครับแบบไม่มีแกนนะครับมีขนาดจำกัดสวย ถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะครับตัวไหนยาวกว่ากันใกล้เคียงกันนะครับแต่ราคาจะต่างกันหนึ่งใบแดงคือตัวนี้จะ สูงกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสูงกว่าตัวนี้นะครับตัวนี้จะต่ำกว่าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับใครสนอกสนใจอยากจะเอาไปเล่นสั่งมาได้เลยนะครับความยาวน่าจะอยู่ประมาณสัก สี่ร้อย ถึงสี่ร้อยห้าสิบ เมตรเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้ดูมีแกนดู สวยงามดูดีมีราคานะครับแต่ตัวนี้ เน้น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 ๆนะครับท่านผู้ชมผ่านพ้นไปสำหรับ สองจุดสอง มิลนะครับท่านผู้ชม ชุดต่อไปเป็นขนาด หนึ่งจุดห้า มิล หนึ่งจุดห้า มิลนะครับท่านผู้ชม สำหรับชุดนี้ เราก็ สำหรับชุดนี้ เราก็จะมารีวิว หนึ่งจุดห้า มิล เหมาะสำหรับว่าวขนาดกี่เซนติเมตร หนึ่งจุดห้า มิลเหมาะสำหรับว่าวขนาดหนึ่ง เมตรห้าสิบเซนติเมตรถึงขนาดสองเมตรก็ปล่อยได้นะครับ หนึ่งจุดห้า มิล สวยๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็สวยๆเลยนะครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับ ภาพไม่ค่อยโฟกัสนะครับท่านผู้ชม ครับความยาวอยู่ประมาณสักสี่ร้อยเมตรคร่าวๆเลยนะครับ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบเมตร ปกติเราปล่อยว่าวก็ปล่อยสามร้อยก็ยาวแล้วเนาะ ครับคร่าวๆเลยขอแนะนำก่อน สำหรับเชือกชุดนี้นะครับเป็นเชือกสายพานขนาดเบอร์สองมิลซึ่งหายากมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เน้นๆเลยนะครับแบบไม่มีแกนนะครับใครสนอกสนใจอยากจะได้ อยากจะได้นะครับไปเล่นนะครับปล่อยว่าวขนาดผมว่าเหมาะสุดๆเลยนะครับขนาด เมตรแปดสิบเซนถึงสองเมตรยี่สิบเซนนี่โอ้โหโก้ขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมความยาวน่าจะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรเลยนะครับเพราะว่าม้วนหนึ่ง น้ำหนักจะตกอยู่ประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับหรือหนึ่งโลแหละครับพี่น้องครับผม ครับสำหรับเชือกสายพาน ชุดต่อไปนะครับเป็นขนาด สองจุดห้า มิลไอชุดนี้มันเอาเรื่องเลยครับนี่ สองจุดห้า มิล แบบชนิดแบบมีแกนนะครับผมความยาวจะอยู่ประมาณสักสี่ร้อยเมตรคร่าวๆเลยนะครับท่านผู้ชม สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ เมตรคร่าวๆเลย สำหรับเชือกชุดนี้ถ้าให้ผมชงนะจะไปปล่อยว่าวขนาดกี่เซนติเมตรผมแนะนำสองร้อยห้าสิบเมตร โทษครับสองร้อยห้าสิบเซนติเมตรถึงสามเมตรไอ้ตัวนี้มันเอาเรื่องจริงๆครับผม ยันอยู่แน่นอนครับ สำหรับใครที่ เป็นสายพลัง <laughs> บ้าพลังนะครับเล่นว่าวยักษ์ชอบว่าวยักษ์โหดๆดันๆถึกๆนะครับก็ต้องไอ้ตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมนี่ ไอ้ตัวนี้เบอร์ สามจุด ห้า มิล เหมาะสำหรับว่าวยักษ์สายโหดสายบ้าระห่ำนะครับขนาดสี่เมตรถึงเจ็ดเมตรน่าจะเอาอยู่นะครับแต่ใหญ่กว่าเจ็ดเมตรผมไม่เคยปล่อยนะครับเคยปล่อยสูงสุดถึงหกเมตรครึ่งนะครับท่านผู้ชมเอาอยู่ไม่ขาดแน่นอนความยาวจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่ามีขนาดใหญ่สั้นนะครับขนาดใหญ่มันก็เลยสั้นนะครับ ถ้าแนะนำนะครับให้ซื้อสองม้วนดีที่สุดสองม้วนดีที่สุดนะครับสำหรับไอชุดนี้นะครับเป็นขนาด เบอร์ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับไอชุดนี้นะครับข้อพอมีแบ่งปันอยู่นะครับคุณสมบัติก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับว่าวหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรใหญ่กว่าหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับท่านผู้ชมถ้าไม่ติแค่ว่าเชือกมันเส้นเล็กเกินไปอันตรายต่อมือเรา ก็สามารถปล่อยได้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมไอ้ตัวนี้นี่เป็นเชือกชุดที่คนสั่งเยอะที่สุดในท้องตลาด นี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้ขนาดเบอร์ หนึ่งจุดเจ็ด มิลไอ้ตัวนี้มันเอาเรื่องจริงๆไอ้ชุดนี้มันเอาเรื่องนะท่านผู้ชม สำหรับชุดนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ เชือกเน้นๆแกนสวยๆนะครับไม่แบบไม่โทษครับแบบไม่มีแกนนะครับท่านผู้ชม ไอ้เชือกชุดนี้ความยาวอยู่ประมาณสักสี่ร้อยบางม้วนก็ถึงห้าร้อยเมตรเลยนะครับสี่ร้อยคร่าวๆเลยสี่ร้อยถึงห้าร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชมเหมาะสำหรับว่าวขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรขึ้นไปถึงสองเมตรสองเมตรนี่พอดีพอดีเลยครับท่านผู้ชมอ่ะยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครจะสั่งนะครับสะดวกสั่งผ่านเพจ Facebook บ่าวเจ๋งคนอุบลเพจจริงคนติดตาม สี่หมื่นเก้าพัน นะครับท่านผู้ชมครับหรือใครจะสั่ง ผ่านหรือใครไม่สะดวกผ่านสั่งผ่านทางเพจนะครับอยากจะสั่งผ่าน TikTok Lazada หรือ Shopee นะครับผมเปิดร้านวันแรกนะครับวัน ผมเปิดร้านไปเมื่อวานนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นวันที่ถ้าจำไม่ผิดวันที่สิบสองนะครับก็ฝากติดตามร้านผมด้วยนะครับทาง Facebook แล้วก็ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ทุกช่องทางมีให้พี่น้องชาวว่าว ได้เลือก แล้วก็ใช้บริการเต็มที่เลยนะครับผมสำหรับใครที่จะสั่งผ่าน TikTok Lazada หรือ Shopee เราก็มีเก็บปลายทางนะครับ หรือไม่มีแบบเก็บปลายทางก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับแต่ถ้าสั่งอยู่เพจ Facebook นะครับตัวนี้คือขออนุญาตรับโอนนะครับท่านผู้ชม ครับตามความสะดวกเลยนะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ